คือมันเกิดมาจากในรายการของพีคาซิสค่ะ คือว่าเหมือนเราหาผู้โชคดีแล้วเหมือนเหมือนแฟนคลับเขาก็ส่งมาส่งชื่อมาให้เรา แล้วเราก็เลือกจากชื่อ ก็เลยถูกใจชื่อนี้มาก เพราะว่ามันมันคือเราใช่มาก พี่ต่อชอบมากบอกว่าพี่ต้องชื่อนี้เท่านั้น
แหลมสยา
ค่ะ
มาจากอะไรคะแหลมเสียงแหลม
แหลมหนูเสียงแหลม <laughs> แล้วก็สยาก็คือชื่อจริงผีก็เลยเป็นแหลมสยา
ท่าล่ะคะ
ท่าก็เป็นท่านี้ค่ะแหลมสยา
มันเกิดจากอะไร
ถ้าแหลมสยาอันนี้คิดโดยคิดโดยพีคเองค่ะ <laughs> พี่คาซิสคิดเองค่ะ
เป็นไงคะ feedback พอเปิดตัวเป็นแหลมสยา
ทำไมมันต้องท่าอย่างนี้ล่ะ
คือคือมันเริ่มจากว่าเราเราเหมือนได้ด้อมมาแล้วปุ๊บแล้วมันก็เลยจากที่แบบพี่ๆก็คือเป็นผู้ใหญ่ใจดีของพีคท่านแรกที่แบบมาสัมภาษณ์พีคเรื่องพีคร้องเพลง <laughs> แล้วมันก็เลยทำให้แบบว่ามีมีผู้ใหญ่ใจดีแบบได้เห็นว่าหนูอยากออกซิงเกิลใช่ไหมคะ แต่ว่าเรามีด้อมมาก่อนแล้ว อาทิตย์หนึ่งก็เลยพอดีเลย
ทุกอย่างเราพร้อมมาก
ทุกอย่างเหมือนแบบ เตรียมไว้อยู่แล้ว
มันเป็นผลพวงที่เราออกร้องข้ามกำแพงมาด้วย
ใช่คือต้องคืออุ้ยคืออุ้ยว่าพอยว่าพอยว่าพอย
อ่านเพลง
คือด้วยความที่เราก็เหมือนร้องตามงานต่างๆ ใช่ไหมคะ แต่ว่ายังไม่ได้เป็นวงกว้างเท่าไหร่ แล้วพอไปออกร้องข้ามกำแพง คนก็ได้เห็นว่าแบบอุ๊ยก็ร้องเพลงได้นะ แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ร้องเพราะแบบนั้นอีกเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าก็คือไม่ได้ซ้อมเอาตาม feel ก็เลยร้องเรื่อยมาตั้งแต่แบบมกราจนถึงมีนา ก็ยังร้องอยู่
เสียงยังโอเคใช่ไหมคะ
อุ๊ยโอเคมากเลยค่ะ เสียงไม่เคยหายเลย
โชว์โชว์ตอนนี้ได้ไหมคะสักหนึ่งท่อน
มีเรื่องมาต่อรองอีกนิดนึงก็คือเออก็คือมีแบบนะวันนี้ก็คือถ้าเป็นความฝันของพีคคือถ้าเกิดพีคได้ออกซิงเกิลจริง ๆนะคะ เดี๋ยวขอมาร้องให้แบบ ด้อมของพีคฟังตรงนี้ขอเป็นแบบเพลงของตัวเอง หัวใจเต้นมาก
ไม่อยากร้องไม่อยากร้องเพลงคนอื่น
คือคือมันเป็นฝันที่ใหญ่นะคะ แต่ว่าจะไปให้ถึงแล้วพี่ว่าถ้าเกิดว่าไปถึงวันนั้นจริงมันแบบหุยมันมันถึงจุดจุดนั้นแล้วอะไรเงี้ยก็จะมาร้องให้พี่ๆฟังก่อนเลย
แต่ก็ใกล้ถึงแล้วเพราะว่าแบบทางค่ายติดต่อมาแล้ว จริง ๆ
จริง ๆ คือเดี๋ยวจะไปคุยวันนี้ค่ะ ตอนบ่ายสอง
วันนี้จะมีการคุยเรื่องอะไรยังไงคะพี่เคล
ก็คือก็คือ พอผู้ใหญ่ใจดีเห็นว่าพี่อยากออกซิงเกิลใช่ไหมคะ ก็เหมือนแบบมีแบบว่า ติดต่อมาก็คือได้มีโอกาสคุยกัน แล้วก็นัดกันว่าวันนี้จะเข้าไปที่ Love East ตอนบ่ายสองแล้วก็คุยกับพี่จิ๊บประมาณว่าแบบอยากออกเพลงแนวไหนอะไรเงี้ยให้บอกเลยหนูว่าอ๋อหนูมีแล้วค่ะ
มีในใจแล้ว
หนูก็บอกใช่หนูมีแล้วค่ะอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนาง
บอกก่อนได้ไหมเปล่า
เป็นโปรดิวเซอร์ตัวเอง
ใช่หนู
จะเป็นจะเป็นแนวแบบเร็วหรือว่าช้าหรือยังไงที่เรา
คือทุกคนบอกว่าพีสู้ชีวิตแบบพีสู้ชีวิตมาก พีก็เลยอยากออกเพลงแนวเพื่อชีวิต คือคือจริงๆคือพี่อยากเพลงแนวเพื่อชีวิตคือพี่รู้สึกเหมือนแบบอยากร้องเพลงแนวแบบปลุกใจเพลงแบบให้กำลังใจแบบเหมือนปลุกพลังในตัวแบบเหมือนให้พลังกับผู้ฟังคือคนที่ได้ฟังเพลงของพีก็คือจะทำให้เขาเหมือนแบบ คือเหมือนส่งพลังไปให้เขาเหมือนมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราก็เป็นคนหนึ่งที่สู้ชีวิตเหมือนกัน
พี่นึกถึงพี่ปูพงศิษฐ์อ่ะ ใช่เนาะ
ใช่ใช่ ไม่ไม่อันนี้คือหนูอ่ะหนู หนูรู้สึกว่าเหมือนเราอยากร้องเพลงอะไรที่เป็นให้กำลังใจแล้วก็คือแบบ แบบนักร้องเพื่อชีวิตที่แบบเรานึกถึงเราก็นึกถึงแบบพี่ปูพี่โป่งหรืออะไรเงี้ยหนูแบบเพราะหนูฟังอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูชอบ ก็คือถ้าเกิดสมมติว่า ลองแบบได้เข้าไปคุยกันไปแชร์ไอเดียกันอะไรเงี้ยค่ะสมมติว่า ถ้าถ้าถ้าสมมติก็ลองดูถ้าคือณณตอนนี้ก็เหมือนเรารู้สึกว่าเราอยากแบบลองแนวนี้อะไรเงี้ยแต่ก็เดี๋ยวเราไปคุยกับแบบ อ่ะ ดูว่าเอ๊ะมองเหมือนหนูไหมหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าหนูก็ยังแบบยืนหยัดว่าหนูอยากจะร้องเพลงแนวนี้ก็คือหนูก็เอาเพลงปกติหนูร้องเพลงอื่นๆนะหนูก็ร้องไปเป็นแนวเพื่อชีวิตเพราะหนูก็เหมือนแบบหนูหนูก็ใจอินแล้วมันก็จะทำให้หนูเหมือนแบบว่าใส่อารมณ์ไปถึงแบบ คือหนูก็ใส่อารมณ์ของหนูเองอะไรเงี้ยค่ะถึงแบบเป็นเพลงที่อาจจะไม่ได้แบบ รุนแรงมากแต่เราก็เหมือนมีอารมณ์แบบนั้นที่เราอยากจะร้องออกไปอะไรเงี้ย
แต่ก่อนหน้านี้เราบอกว่าเรา ร็อก ซิงเกิลแรก
ก็จะเป็น feel แบบรักๆแต่ว่าก็คือ
ร็อกไปเพื่อชีวิตด้วย
คือรักที่นี่หมายถึงแบบว่ามันสนุกแบบเหมือนมีความแบบสนุกมีความแบบเหมือน เหมือน
เฮ
เขาเรียกว่า
เฮ
ทุกคนแบบมีส่วนร่วมไปกับเราอะไรเงี้ยหรือว่าเราให้กำลังใจเขาเขาก็ให้กำลังใจเราในการแบบร้องเหมือนกัน
แล้วเราอยากขอมือได้ใช่ไหมคะ
เป็นเพื่อชีวิตที่แบบไม่เศร้าแล้วก็สนุกและให้กำลังใจ
แววแววตาหนูแบบมีฝันเป็นฝันที่หนูไม่เคยฝันอย่างนี้ไหมคะ
อืม ใช่ คือ คือพอแบบอาทิตย์ที่แล้วหนูแบบนอนไม่หลับเลยแบบสองวันคือมันเหมือน มันมันดีใจมันมันมันเกินเกินฝันนะคะคือมันเป็นความฝันที่ไม่ได้คิดว่าจะเป็นจริงแต่ว่าณวันเนี้ยถ้ามันมีโอกาสเป็นจริงได้หนูก็อยากจะสู้เพื่อฝันของหนูให้ได้
พอตอนที่พี่เขาโทรติดต่อมาไอตอนนั้นคือแบบเอ้ยความรู้สึก moment นั้นมันยังไงคะ
คือก็มี พี่ก็คือโทรเช็ควันกันเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้ววันนี้หนูก็รู้อ๋อได้ค่ะหนูก็แบบรีบตอบรับเลยแล้วก็แบบโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
อ่ะสมมติมีคนดูหน่อยทำแบบชยา
ก็คือสมมติว่าเราลองร้องเพลงอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายก็แบบแหลมสยา อย่างเงี้ยค่ะ เออแบบเหมือนแบบเออก็ ขอบคุณพี่ๆนะคะที่มาทำข่าวพี่ทำให้แบบว่าเหมือนผู้ใหญ่ใจดีเห็นว่าพี่อยากออกซิงเกิลนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบเหมือน เหมือนให้กำลังใจคือสมมติว่าโอเคเราชอบร้องเพลงเราแบบพอเราได้ร้องเพลงไปแล้วคือทุกคนก็จะเหมือนแบบว่าอุ้ยพีคสู้ชีวิตนะเหมือนแบบทุกคนเห็นถึงความแบบตั้งใจความชอบของพีคจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพีคก็แบบดีใจมากที่แบบที่ให้โอกาสที่แบบสนับสนุนพีคอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงอาจจะเป็นแบบกลุ่มเล็กๆแต่ว่าอย่างน้อยมันก็มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่แบบ ที่ที่ชอบในการร้องเพลงของเรา